ริวกูคุโรมุ สีผิวเฉดเงาเท่ๆ ต้องแต้มด้วย chestnut ก่อนเลย เดินทางเข้าสู่อำนาจสาย dark ด้วย brown ยื่นมือ ระบายสัมผัสความผันผวนของพลังต้องห้ามให้เนียนด้วย cream base ใช้ gold เพิ่มความเงางามของพลังอำนาจที่บิดเบี้ยว บวก sand ทับลงไป เพื่อควบคุมโทนสีผมที่ยุ่งเหยิง เป้ากางเกง ใช้เฉดเงาให้ตุงด้วย emerald สัมผัสถึงสี yellow green ได้ให้ละเลงจนทั่ว ผ้ารัดเอวใช้สี red แบบง่ายๆ ตรงนี้แต้มสี orange ลวดลายใช้สีฟ้า cerulean blue ถมเฉดเงาเสริมด้วย lilac ทับอีกชั้น blend ให้เข้ากัน เพื่อเปิดมิติแห่งสีด้วย jade คุโรมุเข้าสู่สายมืด ชุดต้องเจิมด้วย mortar เอาให้เท่ต้องเสริมบารมีด้วย violet เท่านั้น Impact Drake อยู่ในกำมือของริวกูคุโรมุด้วย Kingfisher Blue เบเบลดที่ใช้ cerulean blue อาศัยช่องว่างผันผวนทางกฎเกณฑ์ของโลกนี้ เพื่อแต้มสีนี้ขึ้นมา สัมผัสพลังของ Impact Drake ด้วย Orange อย่างห้าวหาญผสม red เพิ่มอำนาจพลังของมังกรทมิฬ ที ทู วัน Go Shoot จงสำแดงสี Cobalt Blue ออกมาให้พวยพุ่ง เบเบลดต้องห้ามที่วิปลาสละเลงด้วย silver เขมือบทุกสิ่ง ระบายสีดำ ปลดปล่อยมังกรดำหลับไหล Extreme Dash Dragonic Break เฮือโคตรเท่